น้ำแร่ได้ไหมลูก กว้างอะไร
อะไรนะคะ
กว้างเฉียนสุยอ่ะทุกคนเปิดรูปที่ครูส่งไปให้เนาะ
โอเคโอเคโอเค
กว้างเฉียนสุย
ขว้าง ขว้างแขน
矿泉水
水
กว้างเฉียนสุยเหรอใช่ไหม
矿泉
ขว้าง
矿泉水
แขน สวย
矿泉
水
泉
矿泉水
น้ำอัดลม
水
อีสุย
汽水
水
เหล้า
酒
酒
酒
จิว
酒
ต่อไปผีจิวแปลว่าอะไร
酒
เบียร์
เบียร์
อีจิ๋ว
เบียร์
เบียร์ต่อไป
เบียร์
啤酒
กำลังจะส่งให้เด้อรอแป๊บนึง
โอเคค่ะ
วันนี้ขอคำศัพท์หน่อยนะเพราะว่า ทำไมมันกลับหัวละจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
อืม
พี่ขอประทานอภัย
ครูถ้าสมมติว่าดับไปเนี่ยคือแบตหมดนะเพราะว่าหาที่ชาร์จไม่เจอ
ใจเย็นๆนะคะคุณน้อง
โอ้
โอ
ยเวท้
ยหนอ
แคปงานให้ก่อนได้ไหมเนี่ย ใครแคปไม่ได้บ้างวะสมุด
ทำไมมันส่งแล้วมันไม่หมุนให้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จ้า
มันอาจจะเบอร์นะไม่เป็นไร เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอต่อไป นมวัว
อืม
นิ้วหน่ะ
牛奶
牛奶
นิ้วไหน กาแฟ
咖啡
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 เหย้าเหย้าเหย้าคือ
ยา
ยา
鸭
มากต่อไปฟ้าน
ข้าว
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 ถ้าข้าวภาษาอังกฤษคือ
Rice
ไลฟ์
rice แต่ถ้ากินข้าวกับเธอภาษาอังกฤษคือ
Eat rice with you.
I
ก็
อะไรนะกินข้าวกับคุณ
กินข้าวอะไรต้องถามก่อนกินข้าวเที่ยงกลางวันเช้าอ่ะ ฉันกำลังทานกับข้าวฉันกำลังทานข้าวกับคุณว่าไง
Have you
I am having dinner with you ก็ได้
eaten
ใช่ไหมฉันกำลังกินข้าวเย็นกับคุณ ฉันกำลังกินข้าวเช้ากับเขาอะไง กับเขา เขาผู้ใดเหรอ ภาษาจีนว่าไหม ฉันกำลังกินข้าวกับเขา
我
我懂
อ๋อ
吃饭
ฉือฟ่าน
饭
我跟他吃饭
อะไรนะ
กำลังนะอย่าลืมก็เพราะว่ากำลังนะ
ใช่ไหม
กำลัง
เพราะ
กำลังอะไรอ่ะ
正在ไงใช่ไหม
เจิ้งจ้ะใช้คำว่าเจิ้งอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมเห็นไหมนั่นอ่ะ
我正在一起我正在跟他一起吃饭ฉันแบบกำลังกินข้าว together กับเขาอ่ะ
อ๋อ
มีความจริง
ต่อไปบะหมี่ว่ามาเมี่ยนเฉียวอ่ะ
เดี๋ยว
面条
面条
เขียว
ซาลาเปาว่าไงซาลาเปา
包子
เปาจือ
包子
เปาจือ ไข่ไก่
鸡蛋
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 ไข่เป็ดไม่รู้ อ่ะต่อไปสลัด
ซาลา
ซาลา
ดารา
ซาลาไม่มีเป้านะ <laughs> ซาลาเฉยๆต่อไปพิซซ่าปีซ่าปิงว่ะเหรอ
ซาปิง
比萨饼
ปีซ่า
比萨
ปีซาปิง
ปีซ่า ปิง แซนด์วิชว่ามาแซนด์วิช
三明治
บ้านบิด
ซานหมิง
บอกแล้วกลุ่มเราเก่งทุกคน
จื้อ
จื้อ
ต่อไปข้าวผัดว่าไง
จื้อจื้อ
炒饭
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 ฉันชอบกินข้าวผัดกุ้ง
炒饭。
บอซีฮวน
我喜欢炒
吃
ชื่อ
吃炒
ชาวฟ้าน
饭
กุ้งอะไรอ่ะ
炒饭หรือ炒饭เสียเอ่ย กุ้งเอ้ยนั่นมันปูคนละคำ
กุ้ง
ข้าวผัด炒饭
อืม
อะไรอ่ะ
นี่หนูชอบไอ้เนี่ยไอ้สติกเกอร์บนหน้าพี่เหยาอะ
มันทำได้ก็ทำดิ
แต่เราป้านะ
ใส่ฟิลเตอร์ไงฟิลเตอร์
ทำไงเอ้ยไม่ใช่ ใส่ไงอ่ะ
ไปตรง background and filter
เดี๋ยวพี่เอาคำว่ากุ้งก่อนนะอะไร
แป๊บนึง
กุ้ง
background and filter โอเคแล้วไปไงต่อ
เสียจืด เสียจืด
เสีย
โหพัดลม
อืม
ฟิลเตอร์นี่ไงมันใส่ฟิลเตอร์ได้นี่อ่ะฉันก็เอาด้วยกับเขาเนี่ยอ่ะ
<laughs>
ต่อไป
แล้วที่เอาของแท้มาใส่
What should I do <laughs>
ทีนี้ทุกคนอยากไปอยู่ในห้องเดียวกันไหมเดี๋ยวพี่จัดการให้ หนึ่ง
ยังไง
สอง ทุกคนอัปเดตกันหรือยังอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันให้เอาเด็กเธอ
<laughs> นี่ เห็นไหม
อ๋อ
โอ้ my god
อ้าวแล้วเราของเขาเป็นแบบนี้อะ
ก็ไม่ยอมอัปเดตไงอ่ะ
อัปเดตไงก่อน
ไม่อัปเดตก่อน
เอา
มันมากับโน้ตบุ๊กแล้วก็แบบทำอะไรไม่เป็นเลยเล่นโน้ตบุ๊กก็ไม่เป็น
อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศการเรียนบ้างนะคะอยู่คนละโต๊ะ
เอ้ยรู้สึกแบบแกะดำอ่ะ
<laughs> ไปอัปเดตนะคะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
โอ้
มันมีหลายอันเลยนะเดี๋ยวพี่เลือกให้ดู
ย
อยากได้แบบไหน
เอาอะไรก็ได้ที่ทำให้หน้าหนูสว่างอะหน้าหนูตอนนี้คือพองสวยมากเลย แต่หนูก็ทำไม่ได้อยู่ดีไหมไม่ได้อัปเดต
โอ้โหอันนี้
ทุกคนเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนไปเหมือนเดิม โอเคกลับมาเหมือนเดิม
อันนี้อย่างนี้
แป๊บนึงหนูหาฟิลเตอร์ก่อน
ทุกคนต้องไปอัปเดตโปรแกรมนะคะต่อไปซาลาเปาซาลาเปาแปลว่าอะไรเปาเปาเลยนะ
ต้องสื่อ
บาจื
คือ
เปาจืดทวนนิดนึง
บาจื
เฮ้ยทำไมหนูเห็นแค่ไอ้นี่วะ
ซีกวาแปลว่าอะไรแตงอะไร
จิกว่า
แตงโม
แตงโม
จิก
อะไรคือแตงกวา
แตงโม
เมื่อกี้จะไอ
หวง
เมื่อกี้จะแตงกวาจริงๆ
ว่า
ของกวาง
นะจิกว่า
หวงกวาโอเค ต่อไปขนมเค้กว่ามา
อ่าเต้าเก้าเหรอ
อุ้ยฉลาด ตบมือให้น้องหน่อย
อุ้ย
เก่งอ่ะ เฮ้ยเบสถามหน่อยตอนนี้จำคำศัพท์ ได้ไหมศัพท์จีนได้ไหมหรือว่าแบบพูดได้อย่างเดียว
ก็จำคำศัพท์ก็พูดได้นะก็จำได้อ่ะ
ถ้าจำได้ไปสอบ HSK เลยเชื่อพี่สอบเก็บไว้สอบตอนมห้าก็ได้เพราะมันมีอายุ2 ปี
นั่นแหละฉันก็จะสอบประมาณนั้นแหละ
อุ้ยปังมากเลย
โอเคต่อต่อต่อค่ะคุณน้อง กีฬายืนตรงเหรอ
จ้ะ
运动
ยืนตรง
ยินตรง
运动
ไอศครีม
เมื่อกี้เสียง
ไอศครีม
ปิ้งฉีหลินอ่ะส่งมาแล้วเด้อเปิดดูไอ้
冰淇淋
ปิ้ง
อยู่ไหนวะ
冰淇淋
ปิ้งฉีหลิน
ปิงฉี
冰淇淋
冰淇淋
หลิ
ปิ้งฉีหลินไอศครีมยืนตรงกีฬาตั้นเก่าขนมเค้ก
蛋糕
蛋糕ขนมเค้ก
ต่อไป
高
ก๊อกอะไรเกาเอ๋อฟูชิวเหยียอย่างเนาะ
高尔夫球
高尔
กอล์ฟ
ก็
ยากเลย
เก้าเออ
高尔夫球
高二
ฟูชิว
เกาเอ๋อฟูชิว
高二
ชิว
高尔夫球
หวางฉิว
高尔夫球
หวางฉิวคือ
หวัง
网球
网球เทนนิส
ชิว
เทนนิส
เทนนิส
พิงพิงฉิว
พิงพังไม่ใช่เหรอพิงฉิว
เออพิงพังฉิว
พิงพอง
พิงพังฉิว
ชิว
乒乓球
ฉันจะไปเล่น
ปิงปอง
ชิว
พิงพังฉิวนะเธอวันเนี้ยโอเค ต่อไปเราจะไม่ทับอังกฤษเราจะทับจีนกันนะคะ
ฉิน
วันนี้ฉันจะไปเล่น หว่างฉิวอะอะไรนะหว่างฉิว ต่อไป ฟุตบอลนะคะฟุตบอล
足球
จูฉิว
足球
จู
อะไรนะมีจูด้วยเหรอโอเคชอบอะไรอัน
足球
มีสิมีจู
นี้ จูฉิวเนี่ยโอเคเราจะจำได้
คำว่าจูจูนี่จำได้หมดได้อย่างเงี้ย
足球
จำได้หมด
กีตาร์จีทา
กีท่า
吉他กีตาร์
吉他
กีตาร์ อะไรคือกูเจิงอ่ะ
กู เครื่องดนตรีของประเทศจีน
กูเจิงเครื่องดนตรีของ
คล้ายๆไอ้นั่นน่ะ
เตียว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 
จีน
แตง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 อะไรนั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยแบบ
โต๊ะโต๊ะ
จั่วจื่อ
จัว
ตัวจือ
เจือ จื่อ
เดี๋ยวขอทุกคนรีวิวคอร์สเรียนนี้หน่อยนะคะพอดีเดี๋ยวอันนี้พี่อัดอยู่ขอเริ่มต้นที่ครูเยาค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ
ได้ศัพท์ไหมคะ
สน ได้ศัพท์เยอะมากค่ะที่ได้เรียนในคอร์สนี้ก็คือได้ฝึกแล้วก็ได้เรียนเป็นกันเองสนุกสนานไม่กดดันค่ะ
อยู่มากี่เดือนแล้วคะ
เออ สองน่าจะเข้า2 เดือนมั้งคะ
ยังอยากอยู่ต่อไหมคะ
อยู่ต่อค่ะ
โอเคค่ะต่อไปค่ะน้องเบสค่ะคุณแม่ของเรานะคะ แม่หญิงนะคะแม่หญิงงดงามทุกค่ำคืนนะคะ
ค่ะก็แบบ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ได้คำศัพท์ใหม่ค่ะเหมือนพี่เยาค่ะเหมือนกับแบบบางคำเราก็รู้อยู่แล้วเหมือนกับแบบเรากลับมาทบทวนคำศัพท์ในกลุ่มนี้แล้วก็ในกลุ่มนี้อย่างที่พี่เยาบอกอะค่ะก็คือมีความสนุกเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ทุกอย่างไม่มีความเครียดนะคะ
โอเค very good กบค่ะ
ก็เหมือนคนที่ผ่านมาเลยก็คือว่า มันดีตรงที่มันไม่ค่อยเครียดดังนั้นมันจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เรื่องคำศัพท์บางคนจะมีพื้นฐานมาก่อนแล้วใช่ไหมพอมาเรียนคอร์สนี้ก็เหมือนทบทวนตัวเองไปในตัว
ขอให้กบแนะนำเป็น
ซึ่งมันเป็นผลดีต่อเราอยู่
ขอให้กบรีวิวเป็นภาษาจีนค่ะ
แต่ มันหนูจะบอกไงดี
ลองดูสิลูก
รีวิวเหรอแป๊บนึง我觉得这个很好，因为我说过了，我在这里没有人跟我说中文，对吗？然后我在这我可以跟大家说说中文，可以跟大家聊聊天。对，我觉得这个很好，很有用。我说对吗？ <laughs> โอเคโอเคจบแล้ว
เอินห่าวคือดีมากใช่ไหม
ใช่หนูไม่รู้ว่าหนูพูดถูกแกมมาหนูถูกไหมนะหนูพูดประมาณว่าแบบ
อ๋อไม่เป็นไรแปล
ก็ประมาณว่าหนูคิดว่าที่เนี่ยในกลุ่มเนี้ยมันดีนะเพราะว่าแบบหนูเคยพูดไปตอนพี่เจนนี่ทำคานคอเนี่ยแรกๆแล้วว่าตอนนั้นอะหนูไม่มีคนคุยภาษาจีนกับหนูพอหนูมาเนี่ยหนูมีคนคุยมีแบบมีต้าเจียแบบทุกคนสามารถแบบพูดคุยกันที่เป็นภาษาจีนดังนั้นมันก็ดีแบบบางคนที่ได้พื้นฐานมาแล้วมันก็แบบ
อืม
ฝึกตัวเองไปประมาณเนี้ยค่ะ
อืม very good น้องออมซับค่ะเพิ่งมาได้2 อาทิตย์ถึงไหม
2 อาทิตย์
เป็นไงบ้างลูก
ประมาณสอง สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะคอร์สนี้เพราะว่า มีพี่ๆที่เก่งภาษาจีนแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ให้กัน มี ได้คำศัพท์ใหม่ๆแล้วก็ได้ประโยคใหม่ๆ ด้วยค่ะหนู
โอเค very good องุ่น
แล้วก็คอร์สนี้สนุกสนานเฮฮาด้วยค่ะ
อ๋อ very good ขอบคุณมาก
เรียนแล้วไม่เครียดเลย
องุ่นอยู่มานานยังลูกสัก2 อาทิตย์ไหม
ค่ะ มาพร้อมกับออมทรัพย์เลยค่ะ
เอาเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะได้คำศัพท์เยอะเลยก็บางคำก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะเลยค่ะสนุกดีค่ะ
โอเคขอบคุณทุกคนมากก็ยินดีนะคะที่อยากจะอยู่ต่อนะคะ <laughs> พี่ยังอยากหาคนร่วมวงเพิ่มนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่กำลังดูอยู่นะคะก็มาร่วมวงกันได้นะคะขอเป็น ผู้หญิงเฮฮาผู้ชาย เฮฮาก็ได้นะคะยังไงก็ได้นะคะเราทุกคนยินดีต้อนรับถูกต้องไหม ไม่มีการขับสายไล่ส่งนะคะถ้าเกิดไม่หล่อไม่ใช่ <laughs> นะคะ อยู่กันแบบพี่น้องนะคะขอบคุณทุกคนที่เบิงเด้อ If you would like to join, just let me know. I am an English ขอโทษ I am an English teacher and really want you to come visit in my group. We really hope to see you soon. Like in this group, we really happy together. We have friends, we have student, we have doctor, we have nurse, we have lots of jobs, we have lot of career. อันที่ยังไม่มีคือมนุษย์อวกาศนะคะไม่รู้จะไปติดต่อเขายังไงนะคะ ถ้าพี่ทำได้พี่จะทำนะคะคุณ